ในห้องครัวโบราณอันมืดทึบ มีกาต้มน้ำเหล็กเก่าแก่ใบหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างเงียบงัน แต่จงอย่าได้หลงกลในความธรรมดาของมัน เพราะมันคือที่จองจำของวิญญาณร้าย ยามเมื่อเปลวไฟเลียไล้ใต้กานั้น ร่างเหล็กของมันจะบิดเบี้ยวราวกับมีชีวิต ขนสีดำทมิฬดั่งหนังสัตว์ป่า จะงอกขึ้นปกคลุมทั่วร่าง ขาและแขนยาวเก้งก้าง จะงอกออกมาจากด้านข้าง และแล้วเสียงโหยหวนก็จะเริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงน้ำเดือดธรรมดา แต่เป็นเสียงกรีดร้องราวกับสัตว์ที่ถูกทรมาน มันคือเสียงของนาริกามะ ภูตกาต้มน้ำต้องสาป ตำนานเล่าว่ามันคือเศษเสี้ยววิญญาณของอสูรร้ายนามอุระที่ถูกสังหารเมื่อครั้งอดีต แต่กายเนื้อที่ดับสูญหาได้นำพาดวงจิตอันอาฆาตแค้นของมันไปสู่ความสงบไม่ แม้ศีรษะของมันจะถูกตัดขาด แม้เนื้อหนังจะถูกสุนัขป่าแทะกิน จนเหลือเพียงกะโหลกขาวโพลน แต่เสียงร้องแห่งความเจ็บปวดกลับไม่เคยจางหายไปจากหัวกะโหลกนั้นเลย ผู้คนจึงนำกะโหลกต้องสาปไปฝังไว้ใต้พื้นครัว และใช้กาต้มน้ำทับไว้เพื่อสะกดมัน เสียงครวญครางของอสูรจึงเล็ดลอดออกมาผ่านไอน้ำและเสียงน้ำเดือด เป็นการทำนายโชคชะตา แต่จงจำไว้ เสียงที่คุณได้ยินนั้นไม่ใช่คำทำนาย มันคือเสียงกรีดร้องชั่วนิรันดร์จากก้นบึ้งของวิญญาณที่ถูกจองจำ ที่กำลังบอกเล่าถึงโชคร้ายที่กำลังจะมาเยือนตัวคุณเอง
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ